ฮักกันแพงกันไว้เด้อพี่น้องชาวเรียว ชาวครีเอเตอร์กันทั้งหลาย สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทคือเก่าเนาะนะครับ พี่น้องครับ นะครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านผ่านหน้าจอเฟซบุ๊กนะครับ มื้อนี้สิมาเว้าถึงประเด็นนะครับ ประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่ฮือฮากันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือทำไมเหรียญไม่ขยับ ทำไมเหรียญไม่วิ่งเนาะนะครับ ไปเยี่ยมบ้านผู้นั้นผู้นี้ ไปกลับมาจั่งใด มาจั่งใด ไปจั่งใดกันนะครับ ต้องนำเรียนประมาณนี้ครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์กันนะครับ บ่าวนัทอยากจะบอกว่าพี่น้องครับ พี่น้องต้องแยกกันสักนิดนึงว่าบางเทื่อนะครับว่าคนที่เฮาไปเยี่ยมไปเยียนเนี่ยนะครับ บางคนผ่านสตรีมนะครับ พี่น้องก็ควรจะเบิ่งสตรีมเนาะนะครับ บางคนผ่านเรียว พี่น้องก็เบิ่งเรียวก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆ คนก็จะไปเยี่ยมบ้านกัน ก็จะไปดูกันแค่คลิปแรกนะครับ ไม่ต่อคลิปที่สอง เราก็เลยจะบางครั้งก็จะไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เราที่เราไปเยี่ยมเนี่ยนะครับ ผ่านอันไหนกันแน่นะครับ ผ่านสตรีมหรือผ่านเรียวนะครับ ถ้าไปมันบ่พ้อนะ ไปเรียวบ่พ้อก็ไปเบิ่งสตรีมให้เพิ่นเนาะนะครับ เพื่อสะสมเวลาไปด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะครับ สำหรับคนที่ผ่านเนี่ยก็ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นนั่นล่ะนะครับ เพิ่นจะได้มีกำลังใจสู้กันไปเนาะ เพราะว่าเฮาต้องเข้าใจครับพี่น้องนะครับ ว่าการเฮ็ดคลิปเนี่ยเฮาไปผู้เดียวบ่ได้ดอกนะครับ ต้องไปกันหลายๆ คน สู้กันไปนะครับ เราต้องเพื่อนช่วยเพื่อน ไม่มีหรอกครับ การทำคลิปถ้าทำคนเดียวได้อะนะครับ เพราะว่าจั่งใดต้องอาศัยหมู่และพวกนะครับ ฉะนั้นแล้วอยากจะฝากพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ บ่ว่าคนสิผ่านแล้วหรือบ่ทันผ่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผู้ที่ผ่านแล้วเนี่ย เฮาก็ไปเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นแหน่จักหน่อยนะครับ วิธีการเบิ่งโฆษณาบ่าวนัทก็เคยเฮ็ดลงไปให้แล้วนะครับ ปักหมุดให้แล้ว การเบิ่งโฆษณาที่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่น้องเฮาก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพิ่นก็สิได้กลับไป สำหรับคนที่บ่ทันผ่านเนี่ยนะครับ คนที่ผ่านก็สิไปเบิ่งให้ ก็เป็นเวลาสะสมกันไปครับพี่น้องนะครับ ชาวครีเอเตอร์กัน ต้องฮักกันแพงกันครับ จั่งสิอยู่นำกัน จั่งสิไปนำกันได้ เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าการที่ไปผู้เดียวไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เชื่อผมนี่นะครับ หรือว่าพี่น้องคิดว่าจั่งใด คอมเมนต์บอกกันครับ คอมเมนต์บอกกันเนาะนะครับ คลิปนี้ครับ ฝากไว้คำนี้ครับ สวัสดีครับ